โอ้ ภาพบรรยากาศนะครับ ครับก็สวัสดี FC แล้วก็ผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม นี่สภาพหมายบรรยากาศนะครับ มายามลีนะครับพี่นี่ ลีใหญ่อีกลีหนึ่ง พูน อู้ พูน เอ้าลงยังไงวะเนี่ย พูดมา โอ้ยางออมนะครับพี่น้องเขากันคนไว้พูดนะ นี่อีกลีหนึ่งครับพี่น้องโอ้ช่วงนี้น้ำ พูดนะเบิ่งเด้อ โอ้ โอ้คลองมันเห็นบ่พุ่น ครับ ไหลมาลงลีเลยครับนี่ ลีใหญ่10 เมตรเลยลีนี่ สุดยอด พี่ข้างเพิ่นให้ไปทั้งพี่วะท่าน ฝนกระลิ่นกระตกโอ้น้ำ ฤดูน้ำหลากนะครับนี่ น้ำหลากน้ำหลาก เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ ที่ตกน้ำมาแล้ววะนี่ โอ้โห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  เน็ต โอ้ ตายนี่นะครับหลานชายนะครับเน็ตสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ขึ้นได้ขึ้นได้ไปได้ เอาไปก่อนเลย เฮ็ดทำที่เหยียบเลยเว้ย ฮึบ โอ้โหปีนนะครับปีนอย่างเดียว เก็บภาพสวยสวยงามๆให้ ผู้ชมได้รับชอบนะครับได้เห็น ขอบคุณมากนะครับสำหรับน้องเน็ตวันนี้มา หลงมายังไงวันนี้
มากับพี่ชาย
มากับกิจเหรอเฮ้ยนี่ นะครับ
จะเอาไปอย่างนี้
อันนี้
เอาไปว่าเอาไปลง
เฮ้ยปลาอะไรดิ
พวก
ปลากระทุ่ง โอ้นี่ครับพี่น้องนี่ ปลาหมอตะกับบ่ปลาอย่างแน่น่ะนี่ โอ้เอาใบมงใหม่ๆมาวางไว้เลยตัวนี้ โอ้นี่พี่น้อง
นี่มันหน่อยเลยนี่ ปีที่แล้วมา
เอาไปแล้วมึงว่าเอาไปยังมึงเศร้า
เอาไปแล้วรอบนึงแล้ว
โอ้นั่น พี่น้องเอ้ยสวรรค์น้ำเพิ่น ปลาอะไรวะเนี่ย
ปลากระทง
ปลากระทุ่งปากแหลม โอ้ ปลาหมอตะกับปลาซอยปลาคุณล่าม
ตัวนี้
มันตายยัง
จะเฟยยังเนี่ยจะไปว่าจะลองไปใส่หลุมดู
ปลากระเดิด โอ้ ไม่ได้เตรียมเครื่องก้อยมาบอกว่า
ผมเอามาแต่น้ำเอามาแต่พวกน้ำพริก ย่างแล้วก็ว่าจะย่าง
แนวจงแนวจวด โอ้นี่นะครับพี่น้องคุณ มันจะทีไหลลงมาคุณ โอ้ยภาพบรรยากาศ ปีละเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ยปีละเทื่อที่ได้เห็นนี่ เดี๋ยวย่างขวมไปก่อน ปั๊บ นี่นะครับพี่น้องภาพบรรยากาศ ก็จะเป็นคลองธรรมชาติเป็นคลองธรรมชาตินะครับ นู่น โอ้เอ็ดปาลี เอาความซอยกันเก็บซอยกันเก็บมาที่นี่ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับพี่น้องนี่ แต่ละลีเล่านะเฮ็ดใหญ่ลีนี่นี่ใหญ่นะครับ10 เมตรได้เลยครับผมนี่ ยาวลิบเดียว
ก้อยก้อย
เอาคัดปลาก้อยเลยนี่ ปลาต่อยปลาคุณล่ามปลาอีไทยนี่ โอ้นี่นะครับ
แยกเป็นถุงเป็นถุง
แยกใส่ถุงก้อย ที่ทอดที่ก้อย
ถ้าจะย่างก็ย่างถ้าเอาแบบซีบไม่ได้
โอ้ปลาหมอตะกับโอ้มันลงไปเรื่อยเฮ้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 ยโอ้มันลงไปเรื่อย
เอาเดียวอ่ะ
แนวจวดจัดไว้แนวจวดเลย เข้ากล้องไม่ได้ดอกแนวจวด <laughs> เข้ากล้องไม่ได้แนวจวดนี่เอาปลาขาวๆนี่พี่น้องนี่
แนวจุดหลังไม่
แนวจวดตรงหลังไม่ นี่คัดเขาคัดเอาไปก้อย นี่นะเอาไปต้มผมก้อย โอ้อันนั้นทอดแซ่บได้เลยนี่ นี่น้องกิตนะครับน้องกิตโชว์กล้องหน่อยครับหน้าตาเป็นยังไงวันนี้
ปลากระทงครับ
ปลากระทง
ทอด
โอ้ยนี่แหละวัยรุ่นยามลี
นี่ก็ปลา
อันนี้วะปลาหมอตะกับ
ปลาตะกับครับปลาตะกับอันนี้แดดเดียวแดดเดียวทอดแดดเดียว
แดดเดียวนะ
เดียวครับ
โอ้นี่นะครับวัยรุ่น 3 คนนะครับมายามลีนะครับไม่มีคนแก่นะครับลีนี่ไม่มีคนผู้เฒ่า โอ้ หลายคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดูน้ำหลากนะครับ พายุ ไอ้ฝนมันตก 3 มื้อติดต่อ 3-4 มื้อ หลายอีหลีครับ โอ้ พุ้นน่ะ เออ ต้อง
เรียกใจเดชมาด้วยกัน
คัดแยกไปด้วยเลย คัดแยกไปเลยแบบนี้ พี่น้องเอ้ย ตาสะออนนำพุ้นน่ะ แต่ละลี ปีละเทื่อนะครับเด้อ น้ำแห้งๆ ภาพบรรยากาศให้พี่น้องนะครับ เฮ็ดลีได้สวยงามนะครับ น้ำไหลลงมา โอ้ย ผมก็สิเล่นน้ำเด้อ แต่ผมเอาชุดมาเนี่ย พุ้นน้ำนะครับ น้ำหลาก มันหลาก น้ำหลากมานะครับ ฝนตกมา 3 วันติดแล้ว นี่นะครับ ภาพบรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนายามหลี่ วัยรุ่นยามหลี่เลยนี่ โอ้ย ว้า กะปู กะปู มีปูอีก ปูนา น่ะ กล้ามโป่งเลย มึงละงวดนี้ จะได้กินก้อยปลากุดล่ามไทยสด โอ้ ปลาหมอ ปลาเข็งไง เออ ปลาอีไทยอีก ก้อย ก้อยอย่างเดียว
ก้อยอย่างเดียวครับ
เออ ก้อย แนวจวดมา ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านมีความสุขนะครับผม ยุคโควิดนะครับนี่ วัยรุ่นทำกิน มาซอยพ่อซอยแม่สร้างลี่ไว้ จะเฮ็ดไม้ไผ่เอาฝากระแจะใส่จังซี่แหละครับนี่ พลาสติกยาง ห้องไป โอ้ย ว่ะ โอ้ย เก็บอยู่เบิดมื้อก็เบิดดอก เก็บแล้วก็ปลาแล่นลงมาให้เก่าอยู่ คือต้องนั่งเฝ้าอ่ะ ต้องยามมื้อแลงกลับเทื่อเดียว เอาถังเย็นมาแช่ใส่ไว้ เออ เดี๋ยวมันจะเน่า เอาให้พี่น้องเต็มอิ่มหายอยากเลย
ไอ้ตัวเล็กเอาออกเลยนี่ ตะกับเล็กๆ เอาออก ปล่อยมันเล็ก
เออ ปล่อยไป ตัวเล็กๆ โยนไป
นี่ผมเห็น
ตัวเล็กๆ โยนมันออก เออ ปล่อย ให้มันไปขยายพันธุ์ ให้เขาเอาเบ็ดซิดมาซิดเอา เฮาบ่เอาตัวน้อย เออ คัดออก นั่นแหละ เอาตัวใหญ่ๆ น่ะ ปลาตะกับตัวน้อยๆ นั่นครับ ปลาขาวเอาโยนออก เออ โยนออกนอกลี่ไปเลย นี่นะครับ วัยรุ่นนะครับ ไม่เอาทุกตัว คัดออก ให้เขาไปขยายพันธุ์ต่อ ใช่ ใช่ เอาตัวใหญ่นะ ไซส์ย่าง ไซส์ย่าง เล็กๆ ไม่ นี่ โอ้ นี่สิ
ไซส์ย่างน้ำจิ้มแจ่ว
นี่แหละน้ำจิ้มแจ่วเนี่ย โต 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 ลองดูให้เต็มอิ่มเลยเด้อคลิปนี้ ลี่ใหญ่ครับ ลี่นี่ 10 เมตร บ่ขาด จากหัวยันท้ายนี่แหละนะ พุ้น เฮ็ดเป็นช่องไม้ไว้อย่างดีนะครับ รับได้เยอะ 10 เมตรเลยอะ โอ้ย ว่ะ หาเบิ่งชมได้ยากครับ ปีละเทื่อ พอๆ กันกับยกยอปลาน้ำแดงเลยนะครับ พอๆ กัน เดี๋ยวมีเวลาจะไปถ่ายทำให้อีกนะครับ น้ำเริ่มมา มีภารกิจต้องไปหลายที่ครับวันนี้ KOBRIDER ปล่อยฮ่มไปแล้ว ฝนมันรินหน่อยๆ สู้ได้ดอก นี่นะครับ ภาพบรรยากาศ เห็นบ่ สวัสดีครับผม วัยรุ่นทำกิน วัยรุ่นทำกิน ม่วนบรรยากาศเขานะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมใน FC ทุกท่านมีความสุขนะครับ แคล้วคลาดจากโควิด สู้ๆ ไปด้วยกันนะครับผม เป็นห่วงชาวไทยทุกคนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ชมบรรยากาศ ป่า